องหมื่นเก้า
ตัดอะไร ตัดอะไรให้แม่นะขวดพลลิตรนะ
เก้าร้อยเนาะ
บ่ตักเป็นขัน
เอา
โมเมนต์เก้าพันเก้าร้อย
คันเอาไปให้หมาสุดยอดเลย
บ่แม่นนั่น
เดี๋ยว
เอายังตาก็ได้หรอกพี่
ร้อยพันหมื่น
เอาหยังตัก
โอ้สุดยอด
ไว้จะสักสิบวันจะโอนให้ด้วย
ตำบักหุ่ง
ตัวเวลาไปที่เนาะ
ปลาเผา
ฮะ
สากครับสาก
โอ้แม่นบ่เนาะ
สากไม่แดงตำหลายเทียได้ตำแซ่บด้วยสากคน
แซ่บกินไหมวะ
บ่สากอันนี้พ่อใหญ่เราบอกว่า
เปิดทำการแล้วโฮมสเตย์แจ็ครีสอร์ท
พ่อใหญ่แทนเราบอกว่า ไปหน้าล่ะบ่ต้องพกสาก
อืม
ต้นไม้งาไม้บ่อึดเราขายแต่โคก
อ๋อ
เขียวมาบ่นะคือ
ให้
โอเค
เราวางสิล่ะ
เออ
สากบ่ต้องห่วงหรอกนะอยู่ป่าอยู่เขาหลายอยู่ว่าซั่น
ไปส่งการมาสิ โอเคครับผม เอาโชคโชคมันมาเด้อพี่ไหมรวยรวยเฮงเฮง.